ครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ นะครับ อันนี้ จะมา บอกวิธีการใส่หุ้มเบาะแบบสวมของคาร์ไบรท์ โปรดักส์ สำหรับรถ Ford Next Gen นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่สวยๆเลยนะครับ การใส่หุ้มเบาะแบบสวมเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่เบาะเดิมเนี่ย ไม่ว่าเป็นลูกค้าจะเป็นเบาะผ้าหรือเป็นเบาะหนัง คันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ต้องการที่จะสวมทับเพื่อรักษาเบาะเดิมนะครับสำหรับ Ford Next Gen สิ่งแรกที่ทำก็คือถอดหัวหมอนนี่ออก นะฮะ แล้วก็ใส่หัวหมอนก่อนนะครับ ก่อนใส่หัวหมอนก็ดูแนวก่อนนะครับ ดูแนวคืออย่างนี้นะครับ ว่าใส่ด้านไหนคืออย่างนี้นะครับ ให้ตรงกันคือด้านนี้ นะฮะ คือรูปทรงให้ตรงนะครับ พอเราทรงปุ๊บเราก็จะทำการใส่ ใส่โดยการบีบลงไปอย่างนี้นะครับ เข้าทีละนิดนะหัวโป้งก่อนอย่างนี้ อ่า อย่างนี้ เสร็จแล้วกลับอีกข้างนึงนะครับ แล้วก็มาเป็นข้างนี้ ค่อยๆไล่ไปนะครับ งานเราจะออกแบบมาสวมพอดี ตอนแรกก็จะดูมีความรู้สึกว่าคือ ฝืดๆนิดนึง ฟิตนิดนึง แต่ว่าเวลาเราจัดระเบียบมันจะลงตัวพอดีนะครับ นะ หุ้มเบาะแบบสวมแต่ตัดใหม่ตรงรุ่น Ford Next Gen นะครับ อันนี้คือหัวหมอนนะครับ ใส่ปุ๊บนะ ทับของเดิมลงไปเลยนะครับ ไม่ใช้ถอดออกเบาะเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิม อันนี้หัวหมอนนะครับ นี่ แล้วก็ค่อยไล่ไปอย่างนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ เวลาใส่เนี่ย ท่าน เอ่อ อาจจะ ความชำนาญอาจจะด้อยกว่าช่างนิดนึง เพราะว่าช่างนี่ก็จะทำประจำทุกวันทุกวันนะครับ แต่ใช้หลักการอันเดียวกัน ใส่ปุ๊บนะรีด นะ อย่างนี้เข้าไป นี่ นะครับ เห็นไหมครับ นี่เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆเลย แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวพิง ตัวพิงแยกเป็นสองส่วนนะครับ มีทั้งตัวนั่ง อย่างนี้ตัวนั่ง แล้วก็นี่ตัวพิงนะครับ เวลาดูส่วนเนี่ยให้ดูจากตรงนี้นะครับ นะ ด้านข้างตรงนี้กับสองฝั่งเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แล้วก็หยิบชิ้นงานออกมาดูนะครับ ชิ้นงานมาดูเนี่ย ชิ้นงานก็จะเจอเชือก นะ แล้วก็มีตัวลิ้นตัวล็อกนะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ ให้สังเกตนะครับ คือตรงส่วนด้านนี้ที่ว่าเป็นด้านใหญ่ อาจจะอยู่ด้านใน ด้านนี้จะอยู่ด้านนอกคือเป็นตัวพลาสติกนะครับ แล้วทำการใส่ ก่อนที่จะทำการใส่ปุ๊บ เราก็จะปลดล็อกข้างล่างนี้ก่อนนะครับ นี่ปลดล็อกตรงนี้นะครับ นะอันนี้ต้องใช้มือคำแล้วก็มองลงไปถ่ายอาจจะมองไม่เห็น แต่ถ้าอยู่เห็นหน้างานจริงเนี่ยนะครับ จะเห็นเลยนะครับ อ่า แล้วก็ปลดออกมาเป็นยางยืดนะครับ นี่ครับ ค่อยๆปลดลงไปนะครับ ปลดยางยืดซะก่อน ก่อนที่จะใส่ นะครับ นิดนึงนะครับ นิดนึง บางทีก็จะต้องมาหาตัวนั่นนะครับ นะฮะ มันมีติดสายไฟนะครับถ้าสายไฟเราก็ต้องอาจจะต้องปลดตรงสายไฟออกนะครับหรือว่าจะต้องตัดนะครับข้างล่างนะนี่แล้วก็พับตรงมาข้างบนเนี่ยพับขึ้นมาเก็บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สวมลงไปนะครับ สวมตัวพิงก่อนก็ได้สวมตัวนั่งก่อนก็ได้แล้วแต่นะฮะความถนัดของช่างของแต่ละคนนะครับสวมทับลงไปเลยนะครับตัวซ้ายตัวขวานะฮะ แยกออกนะครับ นี่ ค่อยๆทำนะครับทำแบบใจเย็นๆนะฮะ อ่า เวลาอะไรเนี่ยถ้าเราไม่ยังไม่ชำนาญเราก็ต้องใช้ความใจเย็นมากพิเศษหน่อยนะครับเพื่อที่จะสวมลงไปเนี่ยพอสวมปุ๊บเราก็จัดระเบียบลงดึงนี้ดึงนะดึงลงไปดึงนี้นะครับนี่ นะฮะดึงดึงนะครับดึง ดึงเพื่อที่จะให้ตรงด้านหน้าเนี่ยมันตึงนะครับแต่พอเรานั่งไปปุ๊บเราก็ดึงข้างล่างเนี่ยเพื่อจะให้ตึงนะครับ ให้ให้ตึงนะฮะจะได้ เอ่อ เอ่อด้านนี้ให้ลงมากที่สุดแล้วเดี๋ยวเราก็จะแต่งสัดส่วนนี้ลงนะครับพอเราดึงมาตึงปุ๊บเราก็เอาตัวบนกับตัวล่างเนี่ยมาประกบกันนะครับ นะฮะเป็นลิ้นนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะดึงมานะจัดระเบียบแล้วก็ดึงนะครับ ดึงมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะระวังนิดนึงถ้าใช้แรงกดไปเยอะตรงนี้มันจะขาดได้นะครับเราดึงออกมาเราใช้วิธีการม้วนอย่างนี้นะครับ เนี่ยม้วนอย่างนี้ นะครับเพื่อใช้แรงนะครับ ดึงออกมาอ่านะครับ แล้วก็ตัวบนไปประกบตัวล่างนะครับ เป็นเหมือนตีตุ๊กแกเกาะเงี้ยนะครับตัวบนมากบตัวล่าง เนี่ยครับ อันนี้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ตัวบนมาประกบตัวล่างนี้นะครับนี่อ่า เสร็จแล้ว ปึ๊บนี่แล้วก็จัดระเบียบมัน นะฮะ จัดระเบียบลงมานะครับ นี่ตัวพิงก็เสร็จแล้วแต่เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ตัวนั่ง นะฮะตัวนั่งอย่างที่บอกว่านะครับมันจะมีตัวพลาสติกนะครับข้างฉะนั้นมีสองฝั่งนะฮะจะเห็นจะเห็นเชือก นี่เชือกแล้วก็จะมีตัวลิ้นตัวนี้นะครับลิ้นตัวนี้มาประกบกับตัวนี้อย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ข้อสำคัญคือใส่แล้วอย่าให้เชือกมันค่อมรางถ้าเชือกมันค่อมรางมันก็จะขาดได้นะครับเชือกตัวนี้นะครับ สอดลงไปนะครับ แล้วก็ดันลงไปนะครับ นี่ สอด ไปล่างแล้วก็ดันลง นี่ครับ ค่อยๆทำนะครับไม่ยากนะครับแต่ก็ <laughs> หนึ่งเหงื่อ นะครับหนึ่งเหงื่อแต่ถ้าพวกผมนี่ทำกันบ่อยทำกันทุกวันความชำนาญก็จะเกิดมากขึ้นระยะเวลามันก็สั้นลงแต่ถ้าเราไปใส่เองที่บ้านนะฮะก็ต้องทำแบบใจเย็นๆค่อยๆทำใจร้อนไปเดี๋ยวก็เกิดการเสียหายนะครับมันก็จะไม่สวยพอเราใส่ไปปุ๊บนะนี่นะครับจัดระเบียบมัน เห็นไหมครับจัด เชือกก็จะอ้อมลงไปนะฮะ อ้อมลงไปข้างหลังนะครับแล้วเวลาเราผูกเชือกแล้วสำคัญคืออย่าไปค่อมรางมันนะครับ อ้อมมานะครับ นี่เสร็จแล้วนี่เนี่ยตัวนี้นะครับ ให้สอดลงรูนี้นะครับเนี่ยเชือกอีกเส้นหนึ่งให้สอดลงรูตรงนี้ นี่ครับเห็นนะครับสอดรูตรงนี้ สอดลงไปนะครับ แล้วมันจะลงไปใต้ล่างแล้วเราก็ไปอ้อมนะฮะอ้อมอ้อม อ้อมนะอย่าให้อย่าให้ค่อมรางตัวนี้นะครับให้มันอ้อมมาอย่างนี้เพื่อจะออกมาแล้วเดี๋ยวมาผูกด้วยกันนะครับ ผูกด้วยกันวิธีการผูกก็จะทำเป็นเงื่อนกระตุกนะครับ พอเรามาปุ๊บแต่นี้เราจัดระเบียบมัน จัดระเบียบลง นะเพื่อความสวยงามนะฮะจัดแล้วก็ยัดลงไป นี่นะครับค่อยๆแต่งทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ นะฮะ ไม่ไม่ต้องรีบนะครับทำแบบใจเย็นๆ นะ ระยะเวลาอย่างสมมติว่าคันหนึ่ง ช่างทำใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่เรา ใช้เวลาที่มากกว่าสักนิดนึงนะครับเราก็เผื่อระยะเวลาไว้นะฮะ นะครับผม นะครับไม่ยากนะครับแต่เสร็จแล้วเราก็จะผูก ตัวนี้นะครับผูกตรงนี้ลงไป นะครับเนี่ยผูกเป็นเงื่อนกระตุกนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับผูกเป็นเงื่อนกระตุก นี่อย่างนี้นะครับผูกเป็นเงื่อนกระตุกอย่างนี้นะครับ นะเพราะวันหนึ่งเนี่ยเราถอดนี่ก็สามารถออกนั้นได้ นะครับ นะไม่ต้องผูกเป็นเงื่อนตายนะเสร็จแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็เอาลิ้นลิ้นมาประกบ นะลิ้นตัวหลาล่างนะครับเอามาประกบเลยนะครับ ดึงมาประกบกันสอดลงมานะครับอ้อมบางอ้อมตรงสายไฟนิดนึงนะครับอ้อมตรงสายไฟนิดนึง นะแป๊บนึงนะครับ ดึง นะครับ พอเอาลิ้นมาเนี่ยนะฮะมาเราก็สามารถที่จะประกบ นะ ติดตุ๊กแกด้วยกันนะครับ ค่อยๆนะครับทำแบบใจเย็นๆอ่าเนี่ยประกบอย่างนี้ นะครับ ดึงมา ประกบนะครับมายึดตีนตุ๊กแกกับตัวตัวนั่งตัวหนึ่ง แค่นี้เราก็เสร็จแล้วเนี่ยผมถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนั่นก็แก้แล้วก็มาประกบด้วยกันเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเอามาประกบด้วยกันอย่างนี้นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เนี่ยนะครับข้อสำคัญคือจัดระเบียบและค่อยๆไล่จัดระเบียบค่อยๆไล่งานก็จะออกมาสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้ร้านอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเป็นงานหุ้มเบาะรถยนต์แบบสวมตัดใหม่ตรงรุ่น Next Gen นะครับไม่ว่ารุ่นไหนอย่างไรมาที่ร้านนี่มาเลือกรอรับได้เลยนะครับหรือจะให้เราไปบริการถึงบ้านนะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ขอบคุณนะครับ เจอกันนะครับสวัสดีครับ